โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังหรือ Chronic Myeloid Leukemia ก็คือเป็นโรคที่ร่างกายเนี่ยมีการสร้างเม็ดเลือดขาวมากผิดปกติจากในไขกระดูก โดยปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังเนี่ยมีอยู่ 5 ปัจจัยนะครับ 1 ก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้น 2 คือพันธุกรรม 3 คือการได้รับยาเคมีบำบัดในอดีต 4 คือการได้รับการฉายแสง ข้อ 5 คือการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมหรือสารเคมี เช่น ยาฆ่าแมลงหรือน้ำมันเบนซินครับ โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังทำให้เกิดอาการอะไรบ้าง เราจะเริ่มมีอาการม้ามโต อืดแน่นท้อง กินได้น้อย อ่อนเพลีย เบื่ออาหารแล้วก็น้ำหนักลดนั่นเอง หลักการตรวจก็คือการตรวจค่าเลือด ดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด หรือการดูปริมาณของเม็ดเลือดขาวนั่นเอง ก็เวลาเราดูว่าเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมากหรือน้อย หรือมีความสงสัยที่จะเป็นให้ดูที่ white blood cell นะครับ หรือย่อว่า WBC อันนี้เนี่ยก็จะมีค่าปกติ 3,100 ถึง 8,400 อย่างตัวอย่างคนไข้คนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 5,000 กับ 60 ตัวนะครับ ซึ่งถือว่าปกติ หากเราพบว่าค่า white blood cell หรือ WBC ของเราตรงนี้เนี่ยสูงถึงหลักหมื่นมากๆ ให้ต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยให้รีบไปตรวจกับแพทย์เฉพาะทางใกล้บ้านให้เร็วที่สุดครับ การรักษาล่ะ ก็ต้องตอบว่าปัจจุบันเนี่ยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรัง หรือ CML เนี่ยเป็นโรคที่มีการตอบสนองต่อการรักษาได้ดีมาก และมีการพยากรณ์ต่อโรคได้ดีมาก มีอัตราการรอดชีวิตสูงถึง 90% อัตราการตอบสนองต่อยาเนี่ยสูงถึง 80-90% โดยยามุ่งเป้าที่เราใช้เป็นมาตรฐานทั่วโลกคือยามุ่งเป้าในกลุ่มยับยั้งไทโรซีนไคเนส โดยการรักษาการกินยาตัวนี้เนี่ยมักจะต้องกินยาต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่มีกำหนด โดยคุณหมอเจ้าของไข้เนี่ยจะนัดติดตามคนไข้เพื่อดูว่าระดับมะเร็งเนี่ยมันลดลงแค่ไหนจากตั้งต้นที่เริ่มการรักษานะครับ